สยามนี้มีเรื่องเล่าตอนที่ 1322 ตอนภาพเก่าเล่าเรื่อง ภาพเด็กชายชาวสยามแห่งตระกูลบุนนาค ในภาพนี้เป็นเด็กชายชาวสยามที่ต่อมาได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นพญาราชานุปพันธ์ ท่านเป็นบุตรของเจ้าพระยาภานุวงศ์มหาโกษาธิบดี ถวมบุนนาค และคุณหญิงสุน โดยในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ท่านทรงดำรงตำแหน่งพระไพรัตน์ภาคภักดี และได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ตติยจุลจอมเกล้าสืบตระกูลมาจากเจ้าพระยาภานุวงศ์มหาโกษาธิบดี ถวมบุนนาคเมื่อปีพ.ศ. 2416 พระยาราชานุปพันธ์สุดใจบุนนาค มีบุตรธิดารวม 8 ท่าน โดยบุตรชายได้แก่ พระภักดีอดิศัยสุจริต และขุนลักษณ์วิจารณ์จุ้ย ส่วนพระธิดาคืออ้นซึ่งเป็นภรรยาของพญาศรีธรรมสารแทนบุนนาคเป็นต้น ในภาพนี้ท่านสวมเสื้อแบบที่เรียกว่าปีกหรือปิดคอ มีชายเสื้อสั้น เป็นภาพที่มีอายุมากว่า 150 ปี ซึ่งถูกบันทึกไว้โดยจอห์น ทอมสัน ช่างภาพชาวสกอตแลนด์ ผู้ที่เดินทางเข้ามายังทวีปเอเชีย และสยามในช่วงปีพ.ศ. 2408 ถึง 2409 ในยุคสมัยของรัชกาลที่ 4 ทอมสันใช้เวลาอยู่ในสยามหลายเดือน เพื่อบันทึกภาพบุคคลสำคัญ ชาวบ้าน ทิวทัศน์ และบ้านเมือง ซึ่งผลงานของเขาได้รับการจัดแสดงในหลายประเทศ เช่น ไอร์แลนด์ สกอตแลนด์ สหรัฐอเมริกา จีน และฮ่องกง